ออกเดินทาง สู่ความเมืองว่าง เห็นดวงดาวพรางพราวทอแสงรำไร ลำแสงต้องเดินทางไกลเพื่อเปิดประตู ข้ามผ่านเจ้าหลุมดำใหญ่ ย้อนวันวานพาเธอและฉันลอยไป ที่เรายังคงเยาว์วัย ที่ยานไปกับฉัน สนุกไปกับทุกทุกที่ทุกเรื่องที่เราไปความไร้เดียงสาจะนำพาเราถึงความเป็นผู้ใหญ่ ที่ยานไปกับฉัน ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรโลกยังคงจะหมุนไม่เห็นเราต้องแค่อะไร ที่ยานไปด้วยกัน
เป็นไรอะเตย
แหวนหายอะ
สร้อยอะถ้ามันขาดก็ทิ้งไปเถอะ ส่วนแหวนอะ เดี๋ยวพาไปซื้อใหม่
ขี่คนเดียวไม่เหงาอะพี่ เดี๋ยวผมขี่เป็นเพื่อน
ทริปเราอาทิตย์หน้าเตยไปกับพี่ตอนไม่ได้แล้วนะ แม่ไม่ให้ไปอ่ะ
ถ้าพี่กลับมาจากทริปแล้วจะรีบมารับไปดูหนัง
นี่คือพี่ตอนก็ยังจะไปใช่ปะแต่ว่าถ้าพี่ตอนไม่มีเตยอ่ะ พี่ตอนคงมีความสุขมากกว่านี้
เมื่อกี้ที่พูดหมายความว่าไง
ก็หมายความอย่างที่พูดอะเอองั้นพี่ไปเหอะ
โซคุเลโกโตโทโม
ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาอะไรพี่ภาษาอะไร
ญี่ปุ่นโบราณไง เขมรมึงอะเขมร
รังโกโต กันดานเฮ้ย
กันดานภาษาไทย มึงดูเขาคนนี้
ใครครับ
มิสเตอร์บอลครับผม
ยังไงวะบอลโชว์หน่อยโชว์หน่อยภาษาอะไรก็ได้พี่บอกกูหน่อย
เอาภาษามึง ภาษามึง
เอ้ยเราอยากรู้เรื่องสองคนนี้อะสวีทกันแบบนั่งกอดกันตลอดเวลาเลยอะ ไปรู้จักกันได้ยังไงหรอ
เราให้ฟังเลยดิ
ถามดีมากเลย
อยากรู้อยากรู้
เราก็ได้
ดี
คือวันนั้นน่ะ ผมไปเจอเตยขี่มอไซค์อยู่ ตอนแรกก็ ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใคร แต่พอเห็นแล้วแบบ ใครวะขี่มอไซค์คันเนี้ย โคตรเท่เลยอะ แล้วพอถอดหมวกออกมานะ ก็รู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้แม่ง
พูดดี
โอ้น้องดุ
แม่งไม่เหมือนใครอะพี่ ต้องเป็นคนนี้แหละ เป็นคนอื่นไม่ได้เรา
มึงหวานเกินหน้าเกินตากูเนี่ย เพลงนี้คืออะไรเพลงนี้คืออะไร ให้อาการไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ให้น้องหน่อยพี่
ยังไงยังไง เพลงนี้เลย
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
เพลงนี้ค่ะมอบให้กับ
หลับฝันละเมอภาพเธอคอยร้อนทุกคืนโอ้ย
เจอเธอ
ข้าใดอยากนอนไม่ยอม
ตื่น
ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลง ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว โอ้ย เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ ท่อนฮุก
ไป
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
โอ้ย
เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ผมอยากรู้เรื่องพี่โตบ้างละ
เฮ้ยเอามานี่พี่นี่เลย
อะไรวะ แล้วทำไมต้องเป็นกูอะ
เราหน่อยมึงอ่ะบอกให้น้องพาแฟนมาออกทริปแฟนมึงอ่ะ
เออ นั่นดิ ผมไม่เคยเห็นหน้าแฟนพี่สักคนเลยนะ
จริง
ถ่ายเดี่ยวตลอด
เงียบเงียบเลย
คนอย่างกูเนี่ยมีมอไซค์คันเดียวก็พอแล้ว
แบบหล่อสัสๆอ่ะพี่จริง
เอาจริง ที่มึงไม่มีแฟนใหม่เนี่ย หาไม่ได้ หรือมึงยังไม่ลืมคนเก่า
เฮ้ย เฮ้ย เอ้าพี่ ทำไมเรื่องนี้ผมไม่เห็นรู้อ่ะ ใครอะใคร
เออ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย ตอนกูเพิ่งรู้จักมันเนี่ย มันยัง hurt อยู่เลย
เฮ้ย
อะไรของมึงไอ้มิกมึงก็มั่ว
เรื่องจริง
พูดไปเรื่อยมึงเนี่ย
กูรู้ รุ่นน้องมึงนี่คณะไง
เอ้ยร้ายว่ะรุ่นน้องด้วยใครอะใคร
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จ๊ะ
เตยเป็นรุ่นน้องคณะของโตนใช่ป่ะ งั้นเตยก็ต้องเคยเจอแฟนโตนดิ ใช่ป่ะ เฮ้ยเล่าเลยเล่าเลย
เออเตยยังไง
เล่าเลย
ที่รักคำถามดีมากค่ะ
แน่นอนอ่ะ
จริงจริง
จริงๆเตยเรียนไม่ทันพี่โตนนะคะ
โอ้ย
แต่ว่าเท่าที่เห็น พี่โตนก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตลอดอะ
โอ้เสียดายว่ะ เลยไม่รู้เลยว่าแฟนเก่าพี่แม่งเป็นไง
มึงไม่ต้องรู้หรอก
เอาจริงนะ ผมไม่เคยเห็นสาวคนไหนได้ซ้อนมอไซค์พี่สักคนเลย
จริงจริง
เอางี้เอางี้ คือถ้ากูมีเมื่อไหร่ กูจะบอกพวกมึงเลย จะรีบรายงานเลยโอเคไหม
แน่นะ
เออ
เอาละ
รอนะรอ
ส่งไลน์ลงเฟซบุ๊กโทรหา
เอาทุกทาง เอาทุกทาง
อยู่คนเดียว ก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียงข้าง อยู่ลำพังอย่างคนที่อ้างว้างนั่งมองดูแสงลำไหลของดวงตะวันจะลับไป เมื่อมองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาอื่นอย่างนี้และเพื่อนที่มีที่ดีที่สุดคือหมอนข้างอยู่เงาเงาอย่างคนที่ปล่อยวางก็อยู่อย่างนี้จนชินไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร สักคน เข้าใจ และรักจริง ก็ทุกคนก็ทุกคนดูแสนดีดูแสนดี
พี่บอมจะบอกว่า บอมเจอแล้ว
ดูจริงใจ ก็ยินดีที่ได้เจอแต่ no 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 hey
พอเวลาฉันรักจริงมันมาไม่นิ่งเอาตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดายมันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วย พอรักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนกลัวว่าเขาจะมาซ้ำเยอะที่คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆก็จะประจำก็เลยต้องอยู่คนเดียว เตย